ทั่วไทย สิบห้า เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
เลซาด้าอยากได้กล้องมาถ่ายเล่นจัง อยากได้กล้องมาถ่ายเล่นเมื่อหลาย ชาติหลายปีก่อน ผมเด็กชายนะแต่ผมก็ไม่ได้ซื้อกล้องมา จำได้ว่าเป็นสีชมพูแดงๆ ผมว่าผมจำได้ว่าผมฝังอ่าแถวแถวนี้นะ โอ้ย นึก เนี่ย เมื่อตอนประมาณเด็กๆเฮ้ย เฮ้ยทำไมหลุมเป็นแบบนี้วะตรงไหนวะ เหมือนเราเราฝังตรงนี้ไหมอะลองขุดดูก่อน เอ้าไม่ใช่ เอ้า แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย ในนี้ไหมอะเออไม่ใช่เฮ้ยนี่ไงเป็นรอยวู้จริงด้วย นี่มันกล้องที่เราสั่งนี่หว่าลองกดดูก่อน เปิดไม่ได้ พังแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเราต้องไปจัดการล้างด่วนเดี๋ยวเราไปเอาเช็ดชู่มานะครับนี่นะครับคือกล้องของผมนะครับพังแล้วพังแล้ว ดูดิ ผมต้องไปจัดการความสะอาดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปในร้านไปซื้อมาไกลนะครับ อะไรเหรอวะนั่น เราต้องเช็ดให้สะอาดนะครับ นี่ไง นี่ไงเช็ดชู่เรามาเช็ดกัน ครับผู้ชม ต้องขออภัยด้วย นี่ครับผู้ชมโอเค อ่า เสียวล่วง เอ้ยว่าแล้ว นี่นะครับกล้อง ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ อ่าผมต้องเช็ดด้านหน้ามันก่อนนะครับนี่ เช็ดให้สะอาดนะครับสะอาดมากๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ด้านหลังด้วยนะครับผู้ชม นะ มันแบบว่าสกปรกแล้วนะครับผู้ชมมันอยู่ในก้อนหินประมาณ ประมาณสักสามกว่าปีนะสามปีผู้ชม ดูสิ สามปียังอยู่แบบว่าปกติแต่ไม่ปกติคือมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับดูสายนะครับเนี่ย เนี่ยแค่นี้ใช้อะไรไม่ได้นะครับ นี่ผมต้อง หาเช็ดหน้าจอให้ มากที่สุดนะครับ นะอย่าให้มันสกปรกนะครับ นี่ โอเคนะครับก็สำหรับกล้องตัวนี้นะครับใช้ไม่ได้จริงๆนะครับผมต้องลาก่อนก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้ช่องตับปนด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าบ๊ายบาย